ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักฮักแพงครับ ผมบ่าวโคครับ ช่อง Lamsamchannel มื้อนี้มีโอกาสมาถ่ายทำคลิปวิดีโอดีๆ คลิปหนึ่งครับ เป็นการทดลองให้ตั๊กแตนช่วงกำลังสิจับคู่ไข่ครับ ว่าการให้เพิ่นกินฟักทองแล้วก็กินนะครับ เพื่อบำรุงเพิ่นกับกล้วยสุก แต่วันนี้ผมก็เลยนะครับ เป็นการทดลองให้พี่น้องได้เบิ่ง เอาใบข่อยครับกับใบผักเกษตรครับพี่น้อง ว่าเพิ่นสิกินบ่ ทดลองเบิ่งนะครับ สรุปแล้วใบผักเกษตรครับ ที่อยู่นำข้างทางนี่บ่ค่อยกินปานใดครับ เพิ่นก็เล็มๆ นิดนึง เพราะว่าผมเห็นผู้ที่เลี้ยงแพะนะครับ ก็ยังเอาไปให้แพะกิน ก็สิมีโปรตีนสูงคือกัน ก็เลยทดลองเบิ่งครับว่าเพิ่นสิกินบ่ตั๊กแตน สุดท้ายแล้วเพิ่นก็เล็ม แพะเล็มกินแต่เปลือกลำต้นนิดๆ น้อยๆ แต่ว่ายอดบ่เห็นว่าเพิ่นกินปานใดเนาะ แต่ว่าใบข่อยครับพี่น้อง ใบข่อยที่เอามาใส่นี่กินดีครับ นี่ครับ เป็นการทดลอง ใบข่อยนี่กินดีกว่า อันนี้ก็เป็นอีกคอกหนึ่งของช่อง Lamsamchannel ครับ ก็เป็นคอกของตั๊กแตนรุ่นน้อยครับ รุ่นใส่เสื้อกั๊ก ออกมาได้ประมาณ 10 กว่ามื้อแล้วครับ กำลังจะเป็นรุ่นจะใส่เสื้อกั๊ก เป็นการทดลองครับ เอาหญ้าใส่กับใบตองกล้วย แล้วก็ผมได้ทดลองคอกน้อยนำครับ เอาผักเกษตร ผมก็เห็นว่ามีหลายอยู่ข้างทางเนาะ พี่น้องที่เลี้ยงแพะเลี้ยงหยังนี่เพิ่นก็เอาไปให้แพะกิน ผมก็เลยทดลองกับตั๊กแตนเบิ่งว่าเพิ่นสิกินบ่ครับ สรุปแล้วเพิ่นก็แทะเล็มน้อยหนึ่งครับพี่น้อง บ่กินดีปานใดครับ บ่กินเลยล่ะ เหี่ยวถิ่มซื่อครับ นี่ครับ นี่ก็คือผักเกษตรนำข้างทาง โปรตีนสูงคือกันครับ พวกพี่น้องเลี้ยงแพะ ถือว่าคลิปนี้ก็เป็นการถ่ายทอดนะครับ สรุปแล้วตั๊กแตนก็กินพืชบางชนิดเนาะ บ่ได้ว่ากินทุกชนิดคือจั่งสัตว์อื่น ก็เห็นแทะเล็มน้อยเดียวครับพี่น้อง หากบ่กินดีเท่าหญ้า มีหญ้าใส่พร้อมกันนี่เบิดเลยครับ แต่ผักเกษตรยังอยู่ นี่รุ่นจิ๋วรุ่นน้อย สรุปแล้ว ใบผักเกษตรนี่บ่ค่อยกินดีปานใดครับพี่น้อง เล็มกินน้อยเดียวเองครับ ผมเป็นการทดลองเพื่ออยากรู้ว่า ถ้าเกิดว่าเฮาบ่มีหญ้าเนาะ เฮาสามารถที่เอาตัวนี้มาทดแทนได้บ่ แต่สุดท้ายแล้วก็บ่ค่อยกินปานใดครับพี่น้อง ก็เหี่ยวถิ่มซื่อๆ ถึงตัวน้อยตัวใหญ่ แสดงว่าตั๊กแตนชอบหญ้าครับพี่น้อง หญ้าแล้วก็ใบข่อยนี่กินอยู่ กินเพื่อเป็นในส่วนของลดปริมาณการตายเนาะ คลิปที่ผมเฮ็ดก่อนหน้านั้นครับ เป็นยาสำหรับตั๊กแตน ฟักทองครับ ช่วงไข่นี่ก็ให้กินฟักทองครับพี่น้อง เอาใส่ในจานไว้ให้เพิ่นกิน ครับขอบคุณครับมื้อนี้ก็เป็นคลิปบ่ยาวครับพี่น้อง มาถ่ายทอดให้พี่น้องได้เบิ่งครับ การทดลองการเอาใบผักเกษตรมาให้เพิ่นกินเบิ่งสรุปแล้วสุดท้ายก็ บ่กินมาได้ครับพี่น้อง ผมก็พยายามเฮ็ดคลิปวิดีโอดีๆเพื่อจะหา นะครับ อันใดที่เป็นทดแทนหญ้าได้เสริมได้นะครับ การทดลองครั้งนี้ก็ได้รู้แล้วว่า ตั๊กแตนบ่ชอบผักเกษตรเนาะแต่ว่าสัตว์อย่างอื่นอย่างเช่นแพะจังซี่กินดีครับโปรตีนสูง สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่น้องนะครับที่เข้ามาชมช่อง Lamsamchannel ผมก็พยายามอยากทดลองถ่ายทอด หาแนวดีๆนะครับให้พี่น้องได้มาเปรียบ เทียบเบิ่ง ว่าตัวใดสิมาทดแทนหญ้าได้ ก็มีใบไผ่ใบอ้อย ใบกล้วย ใบค้อยนี่กินได้ครับ ขอบคุณครับท่านใดที่เข้ามาชมช่องก็เป็นความรู้ ครับเป็นการทดลองพี่น้องได้เบิ่ง สำหรับมื้อนี้ Lamsamchannel ก็ขอจากลาพี่น้องไปเลยครับ ขอบคุณที่ติดตามครับครับ สวัสดีครับ